วิธีการหมุนพวงมาลัยนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเราต้องการหมุนไปฝั่งไหน เราต้องการให้รถไปฝั่งไหน หมุนพวงมาลัยไปฝั่งนั้น เราต้องการถอยหลัง แล้วให้ท้ายรถไปทางฝั่งซ้าย เราก็แค่ คว่ำซ้ายอ่า สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการถอยหลังนะครับขับรถถอยหลังนะครับการคุมพวงมาลัยเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับ มีเพื่อนๆนะครับ งงนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าหมุนพวงมาลัยยังไงดีนะครับเวลาถอยหลังนี่งงไปหมดเลยไม่กล้านะครับบางคนก็ขับแล้วก็ไปครูดมานะครับส่งรูปมาให้ดูส่งคลิปมาให้ดูนะครับว่าเป็นรอยแผลโอ้โหปวดใจมากๆครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถถอยหลังนะนะครับซึ่งวิธีการคุมรถเราจะคุมยังไงเราจะมีวิธีการดูยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไป ไปดูกันครับ ครับผมนะครับในการถอยนะครับถอยหลังแล้วก็คุมรถนะครับเลี้ยวพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับหรือว่าจะโค้งตามทางทางที่เป็นทางโค้งนะครับเพื่อนๆสามารถทำได้ โดยใช้เทคนิคนี้นะครับสามข้อนะครับสำหรับเทคนิคในการ ถอยนะครับถอยหลังแล้วก็คุมรถให้อยู่ในเลนนะครับวิธีการทั้งสามข้อนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะไล่เป็นขั้นเป็นตอนไล่ลำดับข้อให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับเพื่อนๆดูตามไปทีละข้อแล้วก็ทำความเข้าใจให้ดีนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้วผมบอกเลยว่าเพื่อนๆสามารถถอยหลังรถได้ง่ายมากๆแล้วก็ การเกิดอุบัติเหตุก็จะน้อยมากครับนะไม่สามารถเกิดอุบัติเหตุได้เลยถ้าเราทำตามสามขั้นตอนนี้นะครับเทคนิคสามขั้นตอนนี้มีอะไรบ้างไปดูกันครับ อ่านะครับสำหรับการถอยนะครับขั้นตอนแรกนะครับที่เราจะต้องดูนั่นก็คือ กระจกมองข้างครับผมนะกระจกมองข้างเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการถอยหลังนะครับขับรถถอยหลังการคุมรถเนี่ยนะครับมือใหม่ส่วนใหญ่ เข้าใจผิดคิดว่ารถตัวเองมีสามร้อยมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับมีกล้องรอบคันนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังไม่จำเป็นต้องมองกระจกมองข้างและถอยยาวๆได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าความคิดแบบนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซึ่งมันจะทำให้เพื่อนๆเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเลยนะครับ การที่เราไม่ได้มองกระจกมองข้างนะครับทำให้เราเนี่ยนะครับเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเลยนะครับยกตัวอย่างนะครับก็คือเวลาที่เราขับรถครับเราดูกล้องมองหลังอย่างเดียวนะครับดูกล้องรอบคันอย่างเดียวนะครับแต่เราไม่ได้ดูว่า ด้านข้างรถเราเนี่ยไปเบียดคันด้านข้างไหมนะครับ สิ่งที่มือใหม่พลาดก็คือว่ากระจกมองข้างนะครับจะเป็นตัวยืนยันว่าตัวถังรถเรากับรถที่จอดอยู่ด้านข้างกับกำแพงที่อยู่ด้านข้างกับกิ่งไม้ที่อยู่ด้านข้างมีช่องว่างครับ ถ้ามีช่องว่างนั่นหมายความว่าเราถอยไปได้อ่านะครับ ทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายดูดีๆครับ หันมองตลอดนะครับมองเรื่อยๆมองเรื่อยๆไม่ใช่มองครั้งเดียวแล้วผ่านมองเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ว่า สิ่งที่เอ่อ จะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่จะตามมาเมื่อเราเคลื่อนรถเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ สิ่งที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมันก็เข้ามาหาตัวเราเรื่อยๆดังนั้นเราต้องมองเรื่อยๆครับมองฝั่งซ้ายมองฝั่งขวา มองดูดีๆครับอืมมองดู make sure เลยครับว่าเราถอยตรงเลนไหมนะครับก็คือเมื่อเรามองเสร็จแล้วนะครับเราจะรู้ว่าระยะห่างจากตัวถังรถเรากับวัตถุกิ่งไม้เสานะครับหรือว่าถังขยะอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีช่องว่างนั่นหมายความว่าฝั่งที่เรามองสามารถถอยไปได้นะครับฝั่งขวาก็เหมือนกันดูว่าตัวถังรถเรากับช่องว่างนะครับ กับกับของนะครับมีช่องว่างไหมไม่ใช่ช่องว่างนะ สิ่งของที่อยู่ด้านข้างนะครับที่เราขับรถถอยถอยหลังมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับสิ่งของด้านข้างมีช่องว่างไหมถ้ามีช่องว่างนั่นหมายความว่าเราสามารถถอยมาได้อ่านี่ก็คือหลักใหญ่ใจความสำคัญเลยครับ แล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุก็เป็นเพราะว่าเพื่อนๆไม่ได้มองกระจกมองข้างนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาครับข้อที่สองครับข้อที่สองก็คือเวลาที่เพื่อนๆขับรถถอยหลังแล้วเพื่อนๆมองกล้องมองหลังถูกต้องครับ ผมไม่ได้บอกว่าห้ามมองกล้องมองหลังนะครับ การ ดูกล้องมองหลังเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าการ ดูกล้องมองหลังเนี่ยด้านหลังมีสิ่งของไหมนะครับเพราะบางทีเรามองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา แต่ตัวถังด้านหลังเราเนี่ยด้านหลังเรานะเรามองไม่เห็นนะจากกระจกมองข้างดังนั้นกล้องมองหลังก็จะเข้ามาช่วยในจุดนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเช็ค กระจกมองข้างฝั่งขวาฝั่งซ้ายเรียบร้อยแล้วก็ต้องเช็คกล้องมองหลังด้วยนี่คือข้อสองนะครับข้อสองจะใช้เช็คว่าด้านหลังเรามีของไหมมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ไหมมีคนเดินมาไหมนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับตามโซเชียลที่มีคนเดินอยู่หลังรถสิบล้อนะครับแล้วรถสิบล้อเนี่ยถอยเข้ามาทับนะครับรถหกล้อรถกระบะเนี่ยเป็นเพราะว่าด้านหลังเขาขนของทึบเขาไม่มีกล้องมองหลังดังนั้นเขาก็จะดูแค่กระจกมองข้าง คนที่ไม่อยู่หลังรถนะครับ เขามองไม่เห็นเลยเขาก็ถอยมาทับนะครับอ่าอันนี้ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ดังนั้นกล้องมองหลังก็จะเข้ามาช่วยตรงจุดนี้นะครับอ่าเมื่อข้อแรกนะครับเราดูกล้องอ่าดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วเราก็ต้องตามด้วยข้อสองครับก็คือดูกล้องมองหลังครับถ้าเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาก็โอเคแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบก็ดูกล้องมองหลังนะครับดูว่ามีคนเดินมาไหมดูว่ามีเด็กปั่นจักรยานมาไหมดูว่ามีจักรยานมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ด้านหลังไหมดูว่ามีของวางเกะกะอยู่ด้านหลังไหมเราก็จะรู้นะครับเพราะว่าเราถอยมาเนี่ยเรามองแค่กระจกมองข้าง มันก็ได้แค่ด้านข้างแต่ด้านหลังเป็นจุดอับดังนั้นเราก็จะมองกระจกอ่าดูมองกล้องมองหลังด้วยเพื่อเช็ค make sure ว่าด้านหลังไม่มีอะไรมาขัดขวางเราจริงๆนะครับนี่ก็คือวิธีการมองนะครับอ่ะต่อมาครับเมื่อเราพึ่งอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็กล้องมองหลังเสร็จแล้วต่อมาวิธีการถอยต่อไปนี้ข้อที่สามข้อสุดท้ายก็จะเป็นทักษะเป็น skill เป็นการคาดคะเนเป็นการกะระยะครับ วิธีการเป็นยังไงครับเวลาเราถอยหลังนะครับขับรถถอยหลัง แน่นอนว่ามือใหม่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงให้รถมันตรงเลนให้รถมันตรงถนนให้รถมันตรงอยู่ในแนวเดียวกับรถที่เราถอยแนวแนวถนนที่เราถอยนะครับเราไม่รู้เลยเราก็จะใช้ กระจกมองข้างเป็นตัวกะระยะนั่นเองนะครับเราดูยังไงครับพี่ตั้มครับกระจกมองข้างนะครับเราดูกระจกมองข้างปุ๊บเราจะเห็นตัวถังรถเราใช่ไหมอ่าอย่างบานกระจกนะครับบานกระจกปุ๊บ เราจะเห็นอ่าบานกระจกอ่าบานกระจกนะตัวนี้ยื่นยื่นออกไปนี่คือกระจกฝั่งขวานะครับกระจกฝั่งขวาส่วนนี้หนึ่งในสี่ของตัวถังของบานกระจกเนี่ยเราจะเห็นตัวถังรถเรา ส่วนอีกสามอ่าสามในสี่ ที่ที่ที่กระจกนะครับเราจะเห็นด้านหลัง อ่าทีนี้เราก็ใช้ส่วนนี้นะครับในการคาดคะเนในการกะระยะนั่นก็คือว่าเราจะใช้ตัวถังเราวัดกับ ฟุตบาทด้านข้างวัดกับแนวปูนด้านข้างวัดกับ แนวขอบหญ้าด้านข้างนะครับเช็ค โดยการกะระยะทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายเอามาเทียบกันว่าระยะห่างทั้งสองฝั่ง balance กันเท่ากันไหมชิดฝั่งไหนมากเกินไปไหมนะครับวิธีการหมุนพวงมาลัยนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเราต้องการหมุนไปฝั่งไหนเราต้องการให้รถไปฝั่งไหนหมุนพวงมาลัยไปฝั่งนั้น เราต้องการถอยหลังแล้วให้ท้ายรถไปทางฝั่งซ้าย เราก็แค่ คว่ำซ้ายอ่า เราต้องการ ถอยหลังมาแล้วให้ท้ายรถ โค้งไปทางฝั่งขวาเราก็แค่คว่ำขวา นะครับคว่ำขวานะครับต้องการไปฝั่งไหน หมุนพวงมาลัยไปฝั่งนั้นไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังใช้หลักการนี้ได้เลยครับอ่าวิธีการขับรถถอยหลัง เมื่อเราต้องการให้เราอยู่ในแนวเดียวกับถนนเราก็ต้องมีตัวยึดตัวจับนะครับตัวยึดตัวจับก็คือ สิ่งที่อยู่บนถนนนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นขอบปูน ขอบกำแพงขอบฟุตบาท ไหลทางอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแนวตรง นะครับเป็นแนวตรงนะเป็นขอบเป็นแนวตรงกับถนนเนี่ยนะครับเราใช้สิ่งนั้นเป็นจุดยึด เพื่อเทียบเคียงกับตัวถังรถเรานะครับเส้นแนวปูนที่เขาลาดปูนมาเราก็เช็คก่อนทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแนวปูนมันขนานกันไหม มันไปด้วยกันไหมนะครับถ้าแนวปูนมันระนาบ ขนานคู่กัน เราก็ใช้แนวปูนก็ได้แต่ถ้ามันไม่มีแนวปูนมันเป็นขอบฟุตบาทเราก็ใช้ขอบฟุตบาทก็ได้นะครับใช้ขอบฟุตบาทเทียบกับตัวถังรถเรานะครับว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามันขนานไปในแนวเดียวกันไหมนะครับหรือถ้ามันไม่มีอะไรเลยมันมีรถจอดอยู่เราก็ใช้ตัวถังนะครับตัวถังรถในแนวเดียวที่เขาจอดข้างฟุตบาทข้างไหลทางเนี่ยนะครับเราถอยหลังมาใช่ไหมเราก็ดูว่าตัวถังรถเรานะครับตัวถังรถเรากับรถที่เขาจอดอยู่เนี่ย มันขนานมันขนานไปกันไหม ล้อไปทางอ่ามีช่องว่างขนานไปในแนวเดียวกันไหมคู่ขนานเนี่ยช่องว่างเนี่ยมันมันสมมาตรกันไหมนะครับมีระยะห่างเท่ากันเสมอกันไหมเวลาเราถอยมาเราก็เช็คดีๆครับถ้าเรา ใช้ตัววัดจากวัตถุต่างๆที่บนถนนช่วยเราก็จะถอยได้อย่างตรงเลนนะครับนี่ก็คือเทคนิคเลยครับเทคนิคในการถอยเพื่อไม่ให้เราเกิดอุบัติเหตุซึ่งมันก็จะ ไปพ้องกับข้อที่หนึ่งครับข้อที่หนึ่งเพราะว่าเราดูเราถอยเราถอยหลังเราดูกระจกมองข้างใช่ไหมครับเราก็จะรู้ว่า เรามีช่องว่างไหมกับรถที่อยู่ด้านข้างเพราะว่าถ้าเราไม่มีช่องว่างนั่นหมายความว่าเราถอยไปชนเขาแต่ถ้ามีช่องว่างปุ๊บระหว่างรถที่จอดอยู่กับตัวถังรถเรา มันก็จะทำให้เรามีช่องว่างมีระยะห่างระหว่างรถเรากับรถที่จอดอยู่เมื่อมีช่องว่างระยะห่าง เราถอยมายังไงก็ไม่ชนยังไงก็ไม่ครูดครับ นั่นครับมันก็จะวกกลับไปข้อหนึ่งเหมือนกันก็คือให้เรามองกระจกมองข้างนั่นเองครับอ่ากระจกมองข้างจะสำคัญมากกว่ากล้องมองหลังนะครับเพื่อนๆจำไว้เลย ถอยหลังดูกระจกมองข้างเป็นหลักนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีกล้องมองหลังก็ดูกระจกมองหลังก็ได้ นะครับแต่ว่ากระจกกระจกมองหลังเนี่ยมันก็จะได้แค่ระดับหนึ่งมันจะไม่มองเอ่อมันจะมองไม่เห็นระดับแนวพื้นว่าด้านหลังเนี่ยมีตอไม้ไหมด้านหลังเนี่ยมีถังขยะไหมด้านหลังมีเด็กนอนกลิ้งอยู่ไหมมีจักรยานคันเตี้ยๆของคุณลูกอยู่ไหม ถ้าเรามองกระจกมองหลังเนี่ยเราจะมองไม่เห็นแต่ถ้ามีกล้องมองหลังมันก็จะโอเคกว่ามันก็จะเห็นได้มากกว่านะครับแต่ยังไงก็ต้องบวกด้วยดูกระจกมองข้างเป็นหลักนั่นเองนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ความรู้แล้วก็นำเทคนิคนี้ไปฝึกฝนในการถอยหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางโค้งเราสามารถใช้เทคนิคนี้สามข้อนี้ในการถอยหลังได้เลยรับรองว่าเพื่อนๆไม่เกิดอุบัติเหตุแน่นอนครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆดูมาถึงจุดนี้แล้วแม่พี่ตั้มครับโอ้โหผมเพิ่งรู้เลยเมื่อกี้ไปครูดมาครับแม่เพิ่งมาเจอคลิปนี้น่าเสียดายจริงๆนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยหลังและการคุมพวงมาลัยนะครับซึ่งนะครับมือใหม่ส่วนใหญ่นะครับก็ยังเข้าใจผิดคิดว่ามองแค่กล้องมองหลังอย่างเดียวก็เหลือเฟือแล้วนะครับไม่ต้องมองอย่างอื่นแล้วนะครับจริงๆแล้วเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนะครับก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าเวลาถอยหลังนะครับสิ่งที่เรามองมากที่สุดนะครับในการถอยหลังก็คือกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวานั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆให้นำไปใช้ขับรถนะครับนำไปเป็นเทคนิคในการขับรถเพื่อให้เราถอยได้อย่างคล่องแล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีอะไรคอมเมนต์เพิ่มเติมหรือว่าอยากแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับแล้วก็หรือว่าเพื่อนๆนะครับอยากไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรยังไงจอยเข้ามาได้เลยครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ปุ๊บกดปุ๊บก็จะขึ้นมานะครับเด้งไปอีกหน้าจอหนึ่งนะครับเด้งขึ้นมาเป็นหน้า Facebook กลุ่มนะครับหน้าปกแบบนี้ครับเมื่อเพื่อนๆกดปุ๊บนะรอผมอนุมัติแป๊บหนึ่งก็จอยเข้ามาได้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้จอยเข้ามานะครับกราบเรียนเชิญกับผมจอยเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆครับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ